น้องเมฆยังไงดีคะวันนี้ เรามีอุปกรณ์เรามีอุปกรณ์
โอเค คือวันนี้เนี่ยเราจะมาทำพู่เชียร์ลีดเดอร์นะ เพราะครูมอบหมายให้มาทำในงานกีฬาสีปีนี้ ก็ครูก็จะให้ทำเป็นสีน้ำเงินกับสีแดง ครูให้ทำเป็นพู่อันใหญ่
อืม
ด้ามจับประมาณ สิบสี่ นิ้วประมาณ บวกลบ แสดงว่าบวกลบได้
คือที่โรงเรียนอ่ะบอกว่าให้ใช้ รวมด้ามจับแล้วสิบสี่นิ้ว
สี่นิ้วก็คือยาวสิบสี่นิ้ว
เราก็เลยไปตัดฟิวเจอร์บอร์ดเศษฟิวเจอร์บอร์ดที่บ้านที่มีอยู่
อ่ะ
ให้ได้ประมาณสิบสี่นิ้วอันนี้สิบสอง สิบสาม สิบสี่ใกล้ๆอ่ะเนี่ยถึงก็สิบสี่นิ้วแล้วนะ พันอันนี้อ่ะพี่เมฆก็เริ่มพันเลยลูก
โอเค พันกี่รอบ
เอาสักสามสิบรอบเลย
สามสิบไปเลย
ประมาณ
ยาวๆเลยยาวๆ
ใช่พันไป
โอเค พันยังไงเนี่ย
พันเฉยๆเลยอ่ะ พี่เมฆเริ่มเริ่มจากเดี๋ยวนะ จากตัวนี้ตรงๆไปเลยลูกไม่ได้มีอะไร เดี๋ยวเหลือก็ไม่เป็นไรเหลือก็ตัดขาด เนี่ยพันไปเรื่อยๆเลย เอาถือ
สี่
มีประมาณ
ห้า ไม่เป็นไรหรอก
เอาไว้ไว้มัด
อือฮึ
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวปลายด้านนึงจะไว้มัดไง ก็ตัด
ตัดตรงนี้
อ่า
ประมาณนี้ใช่ไหม
อ่าแล้วแต่แล้วก็รูดมันออกมาแต่จับจับดีๆเราจะเอาด้านไหนเป็นด้านจับ
อุ้ย
เดี๋ยวต้องจับเพราะตรงนี้เอาปล่อยไป แล้วอย่างเงี้ยเราต้องบีบให้แน่นๆเพราะเดี๋ยวจะทำเป็นด้ามจับเราต้องมัดไง
นี่ไงเริ่มมีโครงเป็นเชียร์ลีดเดอร์แล้วนะ
เพราะ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงเนี้ยจะเอามาเป็นด้ามจับดังนั้น
เนี่ยเป็นด้ามจับ
ตรงเนี้ยจะต้องบัด ทำมัน ให้มัน
บิดได้ไหม
ให้มันเล็กๆหน่อยเพราะว่า
จะได้มัดง่าย
เออจะได้มัดได้แล้วก็ตรงนี้มีจับได้นึกออกไหม
อืม
สักประมาณมือหนึ่งตรงนี้ป่ะมือด้ามจับ
เนี่ยประมาณนี้
จับให้มันเขาเรียก ต้องบีบให้มันแบบดูเล็กที่สุดตรงเนี้ยเพื่อที่
บิดเลยใช่ไหม
ไม่ไม่เราบีบอย่างนี้เฉยๆเพราะว่าสายเนี่ยเดี๋ยวเรากลับมาพันแบบ
เราบีบให้เราพอจับได้อ่ะ มัดตรงนี้
แล้ว มัดให้มันเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้มันทำเขาเรียกอะไรมัด มัด อย่างเงี้ยไว้ก่อนมันจะได้มีมีฐาน เดี๋ยวจะใจเย็นๆเออ แล้วก็เดี๋ยวต้องพันมีด้ามจับประมาณนี้เท่ากันไหมเพราะว่าเดี๋ยวสองอันเราไม่เท่ากัน
นี่มัด
มัด
มัดก็เป็นแบบนี้เลยนะ
เออ
นี่
มัดอ่ะ
ให้ดึงมา
แล้วเดี๋ยวมันต้องพัน มัดแล้วก็ดึง เราท้ายแผ่นใหญ่ก็ได้นะตรงนี้พี่เมฆคลี่คลี่อย่างนี้หน่อยเวลาพันด้ามมาตรงนี้มันจะได้ดูสวยๆหน่อย ไม่รู้แม่ก็มั่วซั่วเอามัดปลายไงมันสวยอย่างน้อยก็มีด้ามจับแล้วเนี่ย จากนั้นก็ตัดปลายพู่เป็นเส้นๆเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ต้องขออภัยไมค์เสีย ลืมเปิดไมค์ อันนี้ก็คือตัดปลายพู่ให้มันเป็น เป็นเส้นแยกออกจากกัน ตัดสีแดงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปตัดของน้องเมฆต่อที่สีฟ้า อันนี้ก็ตัดสีฟ้าต่อ ก็ตัดให้เป็นปลาย มันจะได้เป็นอิสระออกจากกัน อุ้ยตกของพี่เมฆตก ได้ทั้งสีฟ้าและสีแดง คือนี่ต้องมาพากเสียงแยกนะคะ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมปากกับเสียงไม่ตรงกัน ทีนี้ได้พู่สองอันมาแล้วเนี่ย จากนั้น เดี๋ยวเราสักพักหนึ่ง อ่ะแลกกันของแม่สีแดงของน้องเมฆสีฟ้าที่รับหน้าที่กันมา จากนั้นเราก็คลี่ เชือกฟางออกมา แล้วก็ฉีกเป็นเส้นเล็กๆ ฉีกขั้นตอนนี้ก็จะฉีกกันไปเรื่อยๆนะคะ
ปุ๊บอ๋อตอนตอนนี้ยังไม่เสร็จแต่ว่าเพิ่มเติมคือมีคนช่วยทำที่
ยังไม่เสร็จ <laughs>
ทำพู่เชียร์มาเชียร์ตัวเอง
ใช่ คือโนมุเนี่ยเป็นนักกีฬาแข่งวิ่ง
เราก็เลย นั่งฉีกกันไปค่ะ ตรงนี้แหละใช้เวลานานมาก ใช่ไหม
ใช่ เนี่ยเริ่มเป็นพุ่มแล้ว
โอ้
เห็นไหมไปดูดิ
ย
เป็นอันนี้หน่อยๆแล้วเห็นไหม
โอ้ยเดี๋ยวดูของมุก
ไอ้ตรงนี้ยังแข็งแข็งแข็งอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวคอยดูของมุกของมุกสวยเพราะงานละเอียด
เหรอ อ่ะ
อันนี้เส้นใหญ่ใคร ใคร
ฉีกตัวเองนั่นแหละ ตัวเองฉีกนั่นแหละ
เส้นใหญ่จังเลยใครเป็นคนฉีกเนี่ย
ตัวเองนั่นแหละเส้นใช้ประมาณนี้อยู่เลย
อ่ะวาร์ปอีกทีไปดูตอนจบเลยค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอเค
อะไรไหม
นี่
ใช่นี้วับ
ใช้นี่วาร์ปก็ได้อะ
โอเค
วาร์ปไป
ฟูตอนนี้เราก็ได้พู่สีฟ้าและพู่สีแดงแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์สีฟ้า
ไลค์
กด subscribe สีแดง
กด subscribe สิ
และกดแชร์สีเทา
ยังไงวะ
ด้วยนะครับ บ๊ายบาย วู้